โยมทั้งหลาย ชีวิตของเราทุกคนนี้ เป็นชีวิตที่อยู่ท่ามกลางความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง บ้านเรือน รถรา แม้กระทั่งร่างกายที่เรานั่งอาศัยอยู่ ก็ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรมั่นคงถาวรเลย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อนิจจา วตสังขารา อุปปาทวยธัมมิโน แปลว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้น แล้วก็เสื่อมไปเป็นธรรมดา เราจึงต้องมีหลักประกันในชีวิต ที่จะทำให้ใจเรามั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งเหล่านี้ สิ่งหนึ่งที่เป็นหลักสำคัญ ก็คือสัจจะ ความจริง ความซื่อตรง ความสัตย์ที่ตั้งอยู่ในใจเรา ผู้ใดที่รักษาสัจจะไว้ได้ ผู้นั้นจะมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แม้จะยากจน แม้จะไม่มีสมบัติมากมาย แต่ใจเขายิ่งใหญ่ เพราะมีสัจจะเป็นที่พึ่ง โยมลองนึกดูง่ายๆ นะ คนที่พูดโกหกบ่อยๆ ไม่มีใครอยากเชื่อคำพูดเขา แม้เขาจะพูดความจริง แต่ก็มีน้ำหนัก เพราะที่ผ่านมาเขาไม่รักษาสัจจะ แต่คนที่พูดจริงเสมอ แม้เขาจะพูดคำเพียงเล็กน้อย คนฟังก็เชื่อถือ เพราะเขามีสัจจะประจำใจ ในพระพุทธประวัติเอง พระพุทธเจ้าของเราก็ตั้งสัจจะมั่นคง ตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ พระองค์ทรงอธิษฐานไว้ว่า ยาวชีวัง นะ ลภิสสามิ สัมมาสัมพุทธภาวัง นะ ปัจจุฏฐหิสสามิ แปลว่า ตราบใดยังไม่บรรลุความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตราบนั้นเราจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้ นั่นคือสัจจะมั่นคงที่พระองค์ตั้งไว้ใต้ต้นโพธิ์ จนทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือกำลังของสัจจะ ถ้าไม่มีสัจจะ พระองค์คงลุกไปเสียก่อน คงถอดใจเมื่อมารมาผจญ แต่เพราะมีสัจจะมั่นคง พระองค์จึงฝืนต่อสู้จนได้รับชัยชนะ ในชาดกทั้งหลาย เราจะเห็นตัวอย่างเรื่องสัจจะบ่อยๆ เช่น เรื่องพระสัจจกุมารที่รักษาคำสัตย์แม้ต้องเสียชีวิต พระโพธิสัตว์เคยบำเพ็ญบารมีด้วยการยอมตาย แต่ไม่ยอมผิดสัจจะ เพราะท่านรู้ว่า สัจจะคือรากฐานของความดีทั้งปวง โยมทั้งหลาย ในชีวิตประจำวันของเรา บางทีเราอาจมองว่าสัจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น สัญญาว่าจะไปเจอกันแล้วไม่ไป สัญญาว่าจะทำงานให้เสร็จแล้วไม่ทำ สัญญาว่าจะเลิกดื่มเหล้า เลิกสูบบุหรี่ แต่แล้วก็กลับไปทำเหมือนเดิม เรื่องเล็กๆ อย่างนี้แหละ ถ้าเราปล่อยให้กลายเป็นนิสัย ก็จะทำให้เราเป็นคนที่คนอื่นไม่เชื่อถือ แต่ถ้าเรารักษาสัจจะได้ แม้เรื่องเล็กๆ ใจเราก็จะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ พระพุทธองค์ตรัสว่า สัจเจนา อลิกวาทิโน คนที่มีสัจจะย่อมเป็นผู้ที่ไม่พูดโกหก พูดตรงไปตรงมา และนี่แหละโยม คือคุณสมบัติของบัณฑิตแท้ ลองมองในครอบครัวสิ ถ้าสามีภรรยามีสัจจะต่อกัน รักก็มั่นคง ลูกก็อยู่เย็นเป็นสุข แต่ถ้าไม่มีสัจจะ ความรักก็แตกร้าว ครอบครัวก็ล่มสลาย พ่อแม่ที่ไม่มีสัจจะ ลูกก็ไม่เชื่อถือ ไม่ศรัทธา ครูที่ไม่มีสัจจะ ศิษย์ก็ไม่เคารพ ผู้นำบ้านเมืองที่ไม่มีสัจจะ ประชาชนก็ไม่ไว้วางใจ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ตั้งอยู่ได้ด้วยสัจจะ ถ้าสัจจะพัง ความไว้วางใจก็พัง และสังคมก็วุ่นวาย โยมทั้งหลาย เราจึงต้องฝึกตนให้เป็นคนมีสัจจะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน พูดแล้วทำให้ได้ ทำไม่ได้ก็อย่าพูด ทำได้เท่าไหร่ให้ทำจริงๆ พระพุทธองค์ตรัสว่า อัตตานัง ดัมมยันติ ปัณฑิตา บัณฑิตย่อมฝึกตนเอง การฝึกสัจจะก็คือการฝึกใจให้มั่นคง โยมเคยได้ยินไหม เรื่องชาวนากับน้ำ ชาวนาคนหนึ่งตั้งใจว่าจะรดน้ำต้นข้าวทุกวัน แม้วันไหนฝนตกน้อย เขาก็หาบน้ำไปรดจนต้นข้าวไม่เฉา ผลสุดท้ายข้าวเขาออกรวงเต็มนา เพราะเขารักษาสัจจะต่อคำพูดของตนเอง ว่าจะดูแลข้าวให้ดีที่สุด ขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งพูดว่าจะทำเหมือนกัน แต่วันไหนขี้เกียจก็ไม่ไป วันไหนฝนตกก็อ้างว่าไม่ต้องรด น้ำไม่พอ ข้าวก็ตาย ผลสุดท้ายก็ไม่มีข้าวกิน เรื่องเล็กๆ แบบนี้ก็สอนเราได้ว่า สัจจะเป็นที่พึ่งของชีวิต โยมทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้แล้ว เราจะเห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เรามีทรัพย์มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ใจเราซื่อตรงแค่ไหน คนพูดจริงทำจริง ใจจะสงบเย็น ไม่ต้องหวาดกลัว ไม่ต้องหลบซ่อน ใครๆ ก็เคารพ แต่คนพูดเท็จ แม้ร่ำรวยเงินทอง ใจก็ร้อนรุ่มหวาดระแวงตลอดเวลา เพราะฉะนั้น วันนี้อาตมาขอฝากญาติโยมทั้งหลายว่า ขอให้รักษาสัจจะเถิด พูดจริง ทำจริง ซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่น เริ่มตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่าเห็นแก่ประโยชน์เพียงเล็กน้อย แล้วเสียสัจจะ เพราะเมื่อเสียสัจจะไปแล้ว จะหาคืนได้ยาก ในที่สุด สัจจะนี่แหละ จะเป็นเสาหลักค้ำจุนชีวิตเรา จะเป็นบารมีที่พาเราให้ก้าวข้ามความทุกข์ ก้าวไปสู่ความสงบเย็น เหมือนพระพุทธองค์ที่ทรงรักษาสัจจะจนตรัสรู้ โยมทั้งหลาย ชีวิตนี้สั้นนัก อย่าปล่อยให้หมดไปกับการโกหก หลอกลวง แต่จงทำให้เต็มไปด้วยสัจจะ ความสัตย์จริง เพราะนี่คือบารมีที่แท้จริง ที่จะพาเราให้พ้นทุกข์ สัจเจนา กิตติปัปโปติ ด้วยสัจจะคนย่อมได้ชื่อเสียงเกียรติคุณ สาธุ